จะให้ลูกกินนมโอ้ย ลูกตัวเดียวยังบ่ให้กิน
มันค้านมีเพียงมาดึงมันยองๆแง่ๆมันสิเกิดมันยัง
มันมักไปเลยคืออิสระ
มันมัก
มันเคย3-4 ปีแล้วบ่ได้มีเพียงแบบนี้ โยมันก็บ่ลืมแล้ว
โยตัวก็ต้องเข้าใจแล้วตัวมีลูก เออหลา100 ปีก็ไปได้ตัวมีลูกตัวต้องเข้าใจได้ต้อง ตัดไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีลูกแล้วต้องได้เลี้ยงลูกอยู่เพื่อนแล้ว เหาะเหินเดินอากาศเป็นไปไม่ได้หรอก
ให้มันกินนี่มันก็บ่ฮ้องอ่ะเด้มันได้กินแหละ เพื่อนบ่อยากให้ลูกกินนม
โอ้ยผักบัวเอ้ยมันไม่งามกันบุปกแล้วเป็นกันมาเด้อ มาอ้อให้กันแน่วะ มันสิงามนี่เลย
ตัวผู้ซ้ำ
คำมันลายล้นละ เด็ดกินนะ
มันหาอีอีอีมันหาดูดอยู่มันกะ
สี่เต้านะเต็มหมดกูเต้านางมันได้กินได้เบิดสี่เต้านั่นเลยนะเห็นเพิ่นน่ะนะเพิ่นนอนให้กินนะ
เพิ่นเพิ่นบ่นอนเลยนี่เพิ่นเพิ่นไปอยู่ตัวกะ
มันยังไม่มือตา
ลูกน่ะจะส่งสิตุ้ยแม่นอ้าวเข็นเบะให้กินเต็มที่อ่ะ
2 อาทิตย์ผมมันจะได้มื่นตา
ตุ้ยจนย่างบ่เป็นถ้าแม่น่ะให้ลูกน่ะกินนมเต็มที่อ่ะ
ก็จะมาได้เฮ็ดเรื่องลูกมันได้ให้ลูกกินนม
เย้ห้องไร
หานมบ่เห็น โตผัดมีเพิ่นมีตัวลูกสองคนเนาะ โตกับลูกนั่นเตี้ยโตผัดอยากมีเพิ่นอีก โตผัดพ่วงไปเฉย
แข้งขา อ่านไว้อยู่ ลูกก็บ่เห็นน่ะเตานะ ให้มันดูดจุบเจือเออ มันอยากดูดอยู่เพิ่นนำไว้ดูด มันอีบมันก็บ่ฮ้องมันก็นอนเลย กันลูกบ่กว่านี่ลูกนำกันเลยนี่เพียงเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นายเฟรมแล้วท่านได้ถือผ้าเพราะ
ยัง
มีแต่อีน้อยบ่ถือผ้า
เออมันได้ลูกผู้หนึ่งเลยจ้ะ ให้ลูกกินนมอิ่มๆจังไปลิ้นเห็นตัวสิลิ้นน่ะเตี้ยเอ้ย พูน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 ควัดลูกออกเพียง เอ๊ะอีนี่ ลูกดูดอยู่กับชบควัดควัดควัดออก
ใส่หัวไปชุดก็พื้นน้ำก้น